Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะมาดามกรีนหรือเพจที่สวยราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพามาชมพื้นที่เงินผ่อนนะคะ จังหวัดนครนายกองครักษ์บางลูกเสือนะคะ ลูกค้าค่ะดูพื้นที่ติดจากถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถนนลาดยาง2เลนนะคะ แล้วตรงไปข้างในนี้นะคะ จะเป็นโรงงานเป็น ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คาเฟ่ตลาดนัด 500 เมตรนะคะ ชุมชนขนาดใหญ่ และส่วนด้านนี้นะคะ ลูกค้า เห็นจากโรงสีไหมคะ จากด้านหน้าฝั่งนู้นนะคะ ลูกค้า นะคะจากที่รถวิ่งออกไปนะคะ คือออกไป4เลนนะคะ องครักษ์บางน้ำเปรี้ยวเข้ามาถึงที่ดินเรานะ แค่1กิโลเมตรเองนะคะ จริงๆแล้วไม่ถึง1กิโลเมตรแล้วแต่นกบอกเลขกลมๆนะคะ ให้ลูกค้าจำง่ายๆว่าประมาณ1กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าคะนี่คือทางเข้าหน้าแปลงนะคะ นี่โครงการของเรานะคะ ลูกค้าคะ เป็นที่ดินแบ่งขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ มีตั้งแต่ 200 ตารางวาขึ้นไป 200 ตารางวา 690,000 นะคะ ที่พัฒนาในการถมแล้วนะคะ น้ำไฟพร้อมหน้าแปลงแบบนี้นะคะนี่นะคะ เราต่อสายไฟเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาหน้าแปลงแล้วนะคะ น้ำไฟพร้อมที่ถมให้เรียบร้อย ติดลาดยางแบบนี้นะคะ รีบมาจับจองกันเลยนะคะ ลูกค้าคะมาค่ะเดี๋ยวนกจะพาเข้ามาดูด้านในนะคะ ถนนหน้ากว้าง 8 เมตรนะคะ ลูกค้าคะ นกบอกเราก่อนค่ะ200 ตารางวา พร้อมเข้าอยู่ได้เลย 690,000ผ่อนได้ 40 เดือนนะคะ เปิดจองที่ 15 นี้แถมทองให้ด้วยนะคะ1ไร่นะคะ หน้ากว้าง 1 ไร่นกบอกหน้ากว้างก่อน หน้ากว้าง 1 ไร่เนี่ย 40 ยาว 40 เป็นพื้นที่จัตุรัสนะคะ 200 ตารางวาเนี่ยคือ 20 คูณ 20 เมตรนะคะ ลูกค้า รีบรีบมาเลยนะคะ วันที่ 15 นี้นกเปิดจองนะคะ ใครมาก่อนได้ทำเลก่อนนะคะ ได้เลือกทำเลได้ของดีๆ ออกไปเลยแถมทองให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ 0827795523 นะคะเดี๋ยวนกพาไปดูข้างในนะคะ ลูกค้า ค่ะ ตอนนี้นกพามาอยู่ตรงกลางที่ดินแล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้เห็นไหมนะคะ ลูกค้าถนนนะคะ จะกว้าง 8 เมตรเลยนะคะ ตอนนี้ถนนยังไม่สำเร็จดีนะคะต่อจะเหลืออีก 2 ชั้น ลงไปแล้ว 2 ชั้นคือดินดำนะคะ แล้วก็ดินดาน เหลือดินลูกรังกับดิน หินคุนะคะ เราจะทำให้สวยงามเลยกว้าง 8 เมตร ดูจากรถ 2 คันที่จอดนะคะ สามารถสวนทางกันได้สบายๆนะคะ ลูกค้าเนาะจะต้องมีทางที่ไม่ลำบากเดินทางสะดวกสบายนะคะ และลูกค้าคะด้านขวามือนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านซ้ายมือนกฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นที่นะคะ เป็นแปลงที่ดิน ส่วนด้านฝั่งนี้นะคะ ลูกค้า ด้านฝั่งนี้จะเป็นท้องนานะคะ วิวท้องนาถัดจากท้องนาจะเป็นวิวเขานะคะ แต่เนื่องจากตอนเนี้ยแดดมันแรงนะคะทำให้มองไม่เห็นวิวเขาชัดเจนนะต้องตอนเช้าๆหรือตอนโพค่ำจะเห็นที่ชัดเจนและสวยมากนกการันตีได้ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ตรงกลางแปลงนะคะ แปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ขนาด400 ตารางวาหรือ1ไร่นะคะ ลูกค้าดูจากธงนะคะ จากธงสีส้มนะคะ ไปถึงธงสีส้มตรงนู้นนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็นที่ที่เราถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ 400 ตารางวานะคะ ถมให้เรียบร้อย มีลำรางหลังที่นะคะ หน้านะคะจะมีเราเดินน้ำเดินไฟให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี 200 ตารางวานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูลำรางล่างหลังกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ามาดูหลังที่ดินนะคะ หลังที่ดินเราจะขุดลำรางให้แบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ลำรางแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังที่ก็จะเป็นวิวท้องนาที่เขียวขจีแบบนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนู้นน่ะ ซูมเลยค่ะ ฝั่งนู้นที่เห็นนะคะ คือโรงสีนะคะ ตรงนั้นคือ4เลนนะคะ ที่แปลงที่ดินของเราเนี่ยห่างจาก4เลนแค่1กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง1กิโลเมตรดีค่ะ แต่นกให้ประมาณเลยว่า1กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นแล้วนะคะ มาจองเปิดโครงการวันที่ 15-16 นี้นะคะ 1 ไร่นะคะ จองเพียงแค่ 20,000 บาทนะคะทำสัญญาอีก 80,000 บาทนะคะ แถมทองไปเลยค่ะ 1 บาทนะคะ 200 ตารางวานะคะ จอง 10,000 บาทนะคะทำสัญญาอีก 40,000 บาทเป็น 50,000 บาท แถมทอง 50 สตางค์นะคะ หลังจากทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถลงมาใช้พื้นที่ได้เลยนะคะณวันนั้นนะคะ ลูกค้า แล้วผ่อนยาวๆเลย 40 งวดนะคะ ผ่อนขั้นต่ำ100 ตารางวาแค่ 10,000 บาทเองค่ะ แล้ว 40 งวด งวดที่สุดท้ายค่อยไปโปะไปโอนนะคะ แล้วก็ 400 ตารางวาเนี่ยให้ผ่อนขั้นต่ำแค่ 15,000 บาทนะคะ 40 งวดเหมือนกันนะคะ แล้ววันที่ไปโอนงวดสุดท้ายค่อยไปโปะเอานะคะ หรือลูกค้าจะสะดวกที่จะผ่อนแบบเป็นก้อนก้อนเพื่อจะไม่ต้องไปเอาระยะยาวก็ได้นะคะ ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ แต่นกให้เต็มที่เลยค่ะ 40 เดือนนะคะ ลูกค้านะคะ รีบรีบด่วนนะคะวันที่ 15-16 นี้นะคะ ใครมาก่อนได้ทำเลดีๆก่อนนะคะ ได้รับทองไปใส่เล่นๆเลยได้ทั้งที่ดินได้ทั้งทองไปใส่เลยนะคะ นกฝาก สุดท้ายนี้นกฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ แม่นกที่ดินสวยนะคะ แล้วก็เพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ 0827795923 รีบๆโทรมาจองเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองนะคะ ห่างสี่เลนแค่ 1 กิโลเมตร ห่างจากโรงงานตลาดนัดชุมชนแค่ 500 เมตรเองนะคะ และจากกรุงเทพแค่ 55 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ติดลาดยางเลยนะคะ สะดวกสบาย เป็นที่ที่พร้อมการพัฒนาสามารถอยู่ได้เลยนะคะ 0827795923 นะคะสำหรับวันนี้นกสวัสดีค่ะ